ตัวนี้เป็นจักรหิ้วนะครับ Brother Brother จี เอส สองพันเจ็ด นะครับ เป็นจักรหิ้ว ระบบกลไกข้างในเสียนะครับ ต้องรื้อต้องซ่อมต้องตั้งระบบใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นจักรหิ้วนะครับจักรหิ้วของ Brother จี เอส สองพันเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นของ Brother ตอนนี้ระบบกลไกข้างในเสียนะครับ ต้องถอดต้องรื้อออกมาซ่อม เพราะเย็บตรงได้อย่างเดียวซิกแซกทำลายไม่ได้เลยนะครับ ลายยี่สิบเจ็ดลายไม่ได้เลย ต้องรื้อออกมาซ่อมตั้งระบบใหม่นะครับ จี เอส สองพันเจ็ด ของ Brother นะครับ เป็นจักรหิ้ว
Ya ya.
อ้าวเสร็จแล้วครับ นี่ออกมาแล้วเอาดูลาย โอ
Okey, nak pergi tengok lai dia nak buat ni.
้
Tengok lai nak buat. Molek dia oh.
โอ้ทำงานดีมากเลยเนี่ยตัวนี้ ตามลายนี้เลยนะครับเนี่ยปรับได้ตามลายนี้ได้เลย
Molek dia oh, molek molek. Apa apa?
นี่นะครับนี่ลาย โอ้โห รุ่น จี เอส สองพันเจ็ด นะครับ จี เอส สองพันเจ็ดร้อย ของ Brother นะครับ สุดยอดสวยงาม เอาตัวนี้ Brother รุ่น จี เอส สองพันเจ็ด นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้ตามนี้เลย ลายทุกอย่างทำได้หมดนะครับ ตอนนี้ โอ้ นี่ออกมาสวยมาก นี่นะครับ ออกมาสวยครับ ตามนี้ได้เลยนี่ ได้ทุกลายนะครับ ได้ทุกลายเลย เรียบร้อย โอเค
หมายเลขบัญชีค่ะ
สี่ห้าหก แป๊บหนึ่ง ไอตัวนี้ Brother จี เอส สองพันเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเจ้าของมารับเรียบร้อย โอเค